บรรยากาศร้านอาหารนะครับ ร้านอะไรนะ ร้านเด็กผู้หญิงอ่ะ เออ ราคาก็จะประมาณ อันนี้ห้าสิบห้าหยวน สี่สิบหก สี่สิบหก สี่สิบสอง สามสิบเก้า
ไม่ใช่
ไอ้นั่นแหละรูปที่เราเห็นเมื่อคืนอ่ะ เราเดินไปเกตของเรานะฮะ รู้สึกว่าจะเปิดประตูก่อน ประมาณยี่สิบนาทีครับ ของเราเกต เอ สิบสี่ อันนี้มาถึงรถไฟนะครับ แล้วก็ดูเกตนะครับ เออไม่ใช่ดูเกต ดูว่าเรานั่งอยู่ตู้ไหนนะครับ อย่างอันนี้นั่งตู้สองนะครับ มันอาจจะสั่นหน่อยนะครับ ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น อ่า อย่างนี้ก็ตู้สามนะฮะ ภายในรถไฟ ก็ดูเลขที่นั่งนะครับ เลขที่นั่งอยู่ตรงนี้ เอิ่ม exit นะครับ แล้วก็แท็กซี่นะครับ รถบัสก็คือเดินไปทางด้านนี้เลย เห็นมีป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้ นั่งรถสาย อะไรจะไม่ได้เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ไปห้องน้ำก่อน เอ๊ะแต่ดูคนรอรถเยอะอยู่ครับ ป้ายรถเมล์ห้องน้ำ
他们从他们从哪里过来啊？印度，啊，泰国，嗯。先扫给你，要不然来。
一十一块五，八十一块，你你就坐到个龙门大道上去。
ก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมาย
现在还是坐八十一，八十一五。
谢谢。
没事，来就是客嘛，不能倒你啊。
好，
<laughs>
อืม
反正坐火车的我都给你交代清楚，因为啥？你毕竟。
คันนี้มา มาดักเราตรง เออ มาดักตรงอะไรนะ ตรงสถานีรถไฟอะฮะ น่าจะช้านิดหน่อย แต่ก็โอเครับได้ Ticket ticket คือนี่ปะ เออคนคนละเท่าไหร่นะ แปดเนาะแปดก็ได้ คนละแปด มาซื้อตั๋ว ได้ตั๋วสี่สิบห้าหยวนนะครับ ซื้อจากตรงนั้นนะครับ ที่อ่านรีวิวมาประมาณร้อยกว่าหยวน ก็เลยงงว่าทำไมถึงสี่สิบห้าหยวน น่าจะเป็นช่วงโล แปดร้อยเมตรคืออะไร แปดร้อยเมตรคือทางเข้านะ <laughs> มีทางเข้า ประตูตรวจบัตร เดินมาประมาณแปดร้อยเมตรป่ะ สวยงามครับ เจอเด็กๆนะครับ เด็กมาทัศนศึกษากัน <laughs> น่ารักดี
โอ้หอมมากเนาะ
โอ้ยอันนี้แพงไหมอ่ะ handmade อันเนี้ย
ไม่รู้ว่าลองดูไงเผื่ออร่อยไง จะได้ซื้อติด
อ๋อจมูกลอกจมูกลอก
นนจะเกินแล้วไปแล้วนะ
จมูกลอก ซูมจมูกลอกหน่อย
หอมอ่ะ จะซูมสิวทำไม
โอเคแล้ว
อร่อยไหมได้ไหม กินกับกาแฟร้อนๆมากคุณ ดมกลิ่นต้องดมกลิ่นก่อนกาแฟ
请您看管好随身携带的物品，注意游览安全。
Hello everyone. Please watch your steps while going down the stairs. Protect and respect the Buddha statues is everyone's responsibility. Please do not touch or draw on the statues. Also, please take good care of your belongings and pay attention to safety during the tour. Thank you for your
ตรงนี้
อะไรรอกินวะ ที่นั่งอยู่นะ เมื่อกี้นั่งกันอยู่ดูบ่อปลาครับ
喝点水，吃着喝点水，穿来了没？
ถังขยะครับ อ๋อ น่าจะไปได้อยู่นะ เราต้องเดินเท้าขึ้นไป
อะไร走了
นี่ก็ดึก
นี่ไงรอตรงหน้าห้องน้ำกันอะ
อันนี้เรียกคนนี้ว่าอ้วนนะครับ <laughs> อันนี้เรียกว่าอ้วนกำลังหันไปดูมันเลย <laughs> เรียกว่าอะไร
กล้องสวยอ่ะ 给我拍一个。
ตรงนี้เป็น ลานฝั่งตรงข้ามนะครับ กว้าง สำหรับถ่ายรูปนะครับ โล่งเนี่ย มาหน้าหนาวไม่ค่อยมีคน ครับผมนี่ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ สวยงาม เราไปถ่ายข้างล่างมา ตอนนี้เราเดินขึ้นมาบนเขานะครับ วัดที่อยู่ตรงข้ามจากถ้ำ เมื่อตอนที่เราเดินไปตะกี้นะครับ สวยครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลา ใครที่มาที่ถ้ำนะครับ ก็เดินข้ามฝั่งมานะครับ เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอทางขึ้นนะครับ
哎，许许愿在搞这个。
วิวจากวัดนะครับ ฝั่งนู้นเป็นถ้ำนะครับ รถที่มาส่งเรานะครับ